ให้ไปนอกบ้านไปสงบสติอารมณ์กันก่อนไป
ไปเลยไปเลยออกไปทั้งคู่เลยไปเลย
ไปไปนอกบ้าน เขาไล่ออกจากบ้านแล้วเร็วๆ
ไป
ไปสงบสติอารมณ์
ไปเร็ว ไปเลย ออกไปเลย ไป ห่างไป
มานี่เลยโอ้โห
โอ้โห
ตืม
จะไปนอนกันนะเลยนี่จะไปนอนกันนะเหรอ
โอ้พี่ขามมาซ้ำให้น้องเหลือกี่เม็ด เหลืออีกเม็ดนึงอีกเม็ดนึงลูกเอาให้หมดอีกเม็ดนึงนี่นี่เหลืออีกเม็ดนึง เออ ใครกินเหลือน้องตูม
อู้เก่งมากเลยอ่ะ น้องขามกับน้องอ้วนกินข้าวหมดเลย
<laughs>
จะไปนอนกับน้าเหรอ
ไม่เบื่อแล้วอาหารเม็ด
ค่ะ ค่ะมา
อยากลองเทสไก่ทอดนะ <laughs> อือหือ
เขาวันนี้เขาแบบว่าอ้อนออดออดอ้อนนะผิดปกติอ่ะ เนี่ยแล้วนะจะไปนอนแล้วนะ
ก็บอกแล้วไง หนูเบื่อแล้วอาหารเม็ด
โอ้ โอ้โอ้ อืมฝันดีก่อนฝันดีก่อน ฝันดีนะก่อน
อืม อืม
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้อะไรนะ มาแอบกินข้าวเหรอ
ใช่แอบกินข้าวเนี่ยปวด
นะเห็นอะว่าแอบกินข้าวแม้กระทั่งเม็ดสุดท้ายเลยอะ ขออีกขออีกขออีกหนึ่งจานขออีกหนึ่งจาน จานใหญ่ๆได้ไหม หนึ่งจานใหญ่ๆได้ไหม
พี่ขามอย่ายุ่งอ้อนนะอยู่ <laughs> พรุ่งนี้จะได้กินแล้วไก่ทอดพี่ขามอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง จะเดินตามเขาทำไมจะเดินตามเขาทำไมงงมาก
ไม่เข้าใจเนี่ยพยายามพยายามเดินอยู่เนี่ยทำไมต้องเดินตามเกิดอะไรขึ้นฮะทำไมกันนะทำไมต้องเดินตามอ่ะ
เออจะเดินตามเขาทำไม
ฮะ ทำไมต้องเดินตามอ้วนฮะ ทำไม
จูมแม่อยู่นี่จูมจูมแม่อยู่นี่จูม
อยากไปนอนกันนะเหรอ
จูมแม่อยู่นี่
ตื่นมาจะได้กินไก่ทอดขอไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอด
ทำทำตาซึ้งทำตาซึ้งทำตาซึ้ง ทำตาซึ้ง กระดิกหาง อ่อนๆหน่อย
เอาละ
<laughs> กระดิกหางอ่อนๆหน่อยยกไม้ยกมืออ่ะยกได้ยังอ่ะยกได้แล้วโอ้ยยกได้ยังไง
ให้ลูกด้วยให้ลูกด้วย
นี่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 
โอ้โห
นี่ขัดใจอยู่ข้างล่างนี่
โอ้นี่ก็เก่งนี่ก็เก่ง อ๋ออ๋อแย่งกันใหญ่วันนี้เป็นอะไรกันนะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรกันขึ้นลูก
เออแย่งกันใหญ่เลย รักเขา
โอ้วันนี้วันนี้รู้สึกอะไรนะปลาบปลื้มอ่ะ
เออ
ปกติหลานๆจะไม่สนใจวันนี้หลานๆแย่งตัวนะ
อืม
มามานี่
ไม่อยู่บ้านไงไม่อยู่บ้านไง
นี่นี่นี่
อ่ะแย่งกันแย่งกันอย่าแย่งกัน
จุ๊บจุ๊บ
ให้ไปนอกบ้านไปสงบสติอารมณ์กันก่อนไป
ไป ไปเลยไปเลยออกไปทั้งคู่เลยไปเลย
ไปไปนอกบ้าน เขาไล่ออกจากบ้านแล้วเร็วๆ
ไป ไป ไปสิ
ไปสงบสติอารมณ์
ไปเร็ว ไปเลย ออกไปเลยไป ตามไป
ไม่ค่ะไม่รู้ค่ะไม่ไปค่ะไม่ได้ทำค่ะมานี่
ถามบอกว่าอะไรนะหลอกน้องออกจากบ้านได้แล้ว
<laughs> นะปิดเลยนะปิดประตูนะปิดประตู นะปิดประตูเลย
ถามกันที่หนึ่ง
สบายใจแล้วเฮ้ยแม่จ๋าแม่จ๋าเฮ้ยแม่จ๋า
มีคนอยากเข้าบ้านให้เข้าหน่อยได้ไหม
แม่จ๋า ขังเข้าบ้านจะเร็ว
ขอน้องเข้าบ้านหน่อยได้ไหม
ให้น้องเข้าบ้านไหม ให้น้องเข้าบ้านไหม ให้น้องเข้าบ้านไหมถามก่อน น้องอะไปรับน้องก่อนไปไปรับน้องไปรับน้อง
มามานะเปิดให้นะเปิดให้น้องเข้านะ
ไปรับน้องก่อนเดี๋ยว
นะเปิดให้น้องจุ้มเข้านะ โอเคเปล่า เปิดแล้วนะ
ไม่รู้ไม่ชี้หรอกไม่รู้ไม่ชี้หรอกกด
เจ๊ จุ้มขึ้นมา
กดจุมอยู่ กดไอ้อ้วน ไอ้อ้วนมันร้ายไอ้อ้วนมันใช้น้ำหนักดำหนู หนูไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย นะดูจีดูดูอ้วนจี น้ำคือน้ำใหญ่เลยแม่ถูบ้านก่อนนอนด้วยกัน นะ พรุ่งนี้อ่ะขอไก่ทอดนะ มาแล้วไอ้จุ๊บมาแล้วจุ๊บมาแล้ว
ระแวง <laughs> ไม่ใช่ตาระแวง <laughs> ดูดูดูพอน้องเข้ามาลุกหลีกล็อกแรกเลยพี่ขาม จุมบอกว่าจะรักกันก็รักไปเถอะจุมเหนื่อย จุมเหมือนโดนแบบ
มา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 สงบสงบไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ fighting แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วดูอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ แยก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  ตูมอย่าทำที่ค่ะ
จุมมี่มาค่ะนะเนี่ย จุมมี่
แม่ตูมไม่อะ
จุมมี่อย่างนี้ใส่ไม่ดีสิลูกอะหนูอ้วนนะหนูก็จะไปดำพี่ขามตลอดตลอดไม่ได้นะ อ้าวอีกแล้ว ครั้งนี้นะ อาจจะส่งไปทั้งคู่เลย
ไปออกไปจากบ้านไปออกนอกบ้านไป
ไม่ไปได้ไหมแม่ จุมบอกเมื่อกี้จุมก็วิ่งออกไปตัวเดียวไม่เห็นพี่ขามจะตามจุมไปเลยอะ
มันคือบทลงโทษไง
จุมแบบ จุ่มแบบเหงาเลยอ่ะกี้อ่ะ
มันคือบทลงโทษ
รู้ตัวมันออกไปตัวเดียวจุ่มก็แบบเหนื่อยอ่ะอยากเข้าบ้านทำไมทุกคนต้องแกล้งจุ่มอ่ะ
ใครดื้อต้องลงโทษ
จุ่มก็แค่แบบ ใช้น้ำหนักของพี่ขาม
นี่ก็ไปเล็มดูมันแหละเม็ดเดียวก็กิน หล่นเม็ดเดียวก็กินหิวเหรอ
ขณะนี้เวลาสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มกินข้าว
ก็ยังกินข้าว
กิน
มามาบ้านนี้นะคะกินข้าวตรงเวลาตอกบัตรกินข้าว <laughs> ตรงเวลามาก
อันนี้
คุณแม่ยังไม่ได้แบบเสื่อผืนหมอนใบมาเลยอ่ะคุณแม่ยังไม่ได้เตรียมตัวเลยอ่ะ
ถูก่อนอยู่บ้านก่อน
เดี๋ยวต้องมาแอบดูก่อนว่าเด็กๆอ่ะนอนกับจุนแม่น่ารักแค่ไหนน่ารักน่าเอ็นดูแค่ไหนใช่ไหม
ตะปุตะบีมาให้กอดนอนกลางคืนให้กอด
อ่ะ พอแล้วจุมจุมพอแล้วลูก
ดู อ้าว
อ๋อไม่จุมจะไปกินมาเทข้าวให้จุมหน่อยข้าวไม่เหลือสักเม็ดเลย ไม่เหลือเลยขอสักชาม
พอแล้ว พอแล้ว
คือจุมอ่ะกินน้ำแต่สายตาจุมอ่ะมองจานข้าวนะแม่นะ
พอแล้ว ไหน
พี่ขาม นะไปนอนก่อนนะ เดี๋ยวคืนนี้นะจะแอบดูพี่ขามกับน้องจูมนะว่าจะก่อกวนแม่หรือเปล่า
ไม่รักรัก ดูขาสั้นดูขาสั้น
เดี๋ยวนะจะส่องกล้องมาแอบดู
ทำข้าวของขาสั้น
ว่า นอนกันยังไงบ้างนะโอเคไหม
ร้อนอยู่ทำข้าวหูลูกอยู่แอร์ก็
โอเคโอเค
แอร์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เดี๋ยวให้คุณแม่เตรียมตัวพาเด็กๆนอนดีกว่าดึกแล้ว ไม่งั้นจะต้องเทข้าวอีกชามมันไม่ไหวแน่เลยจุมบอกว่าแค่นี้จุมก็วิ่งจะไม่ไหวละ จุมแย่แล้ว ส่วนพี่ขามก็แบบ โดนน้องดำน้ำหนักใส่ สู้ไม่ไหวเลยสู้น้องไม่ไหวเลยสู้กันทีไรน้องพับตลอด ลุกไม่ขึ้นเลย
เสียใจ
เสียใจแล้วตอนนี้เหนื่อยแล้ว
ซูมหน้าดูหน่อยซูมหน้าหน่อย
เตรียมตัวจะไปนอนกันนะ
ซูมหน้าน้องหน่อย
ดูสายตาก่อนอันนี้นะคะอันนี้นะ
ทำล็อกเล็ก
อันนี้นะ นี่บายบาย
ไปครับ
บายบาย อะ อะ แม่
อย่าอย่า
เป็นยังไงไม่รู้แม่ก็เร็วๆหน่อยได้ไหม มันไม่ไหวแล้วเนี่ยอยากจะไปมุ่งง่ายงอแงกับแม่เป็นยังไงไม่รู้เนี่ย อยากจะไปไม่ไหวแล้วเนี่ยจุมาจุอยากไปมาจุอยากไปแต่
อย่าไอ้จุ๊บอย่า
จับขาจุไปจับขาจุโอ้ยจุไม่ไหวแล้วไปแล้ว
ไปนอน